สวัสดีครับ ผมนครราชบุรีครับ วันนี้ผมมีภาพอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ตรงนี้เป็นหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ครับ ปี 38 รูปหล่อพิมพ์เบ้าทุบครับ ออกวัดสุทัศน์ครับ เป็นเนื้อนวะนะครับ เป็นหล่อพิมพ์เบ้าทุบแบบโบราณครับ รุ่นชื่อรุ่นว่ารุ่นชนะคนครับ นี่ครับ ผมจะซูมให้ดูนะครับ นี่ครับ คราบเบ้าครับ การหล่อโบราณครับหล่อแบบเบ้าทุบนะครับ ครับตามซอกแขน ขานี่ครับ นี่ครับ ครับคราบเบ้าเดิมๆเลย มาดูด้านหลังนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับตอกโค้ดด้านหลังนะครับ 1 2 3 4ครับ แล้วก็มีจานนะครับบริเวณนี้ ด้านหลัง เป็นการหล่อแบบว่าแบบฉบับของวัดสุทัศน์ครับ รุ่นนี้ออกที่วัดสุทัศน์ครับ นะครับ หน้าตา ด้านข้างครับ ข้างนะครับ คราบเบ้าเดิมๆเลย ดูใต้ฐานครับ นี่ครับ สนใจติดต่อได้นะครับ โทร 099-632-8915 ติดต่อทาง LINE ID ครับ นคร RC ครับ NAKORNRC หรือท่านใดมีพระต้องการขายนะครับ เปลี่ยนเป็นเงินสดนะครับ ส่งภาพมาทางไลน์ได้เลยนะครับ ฝากติดตามทางเพจ Facebook ด้วยนะครับ นครราชบุรีพระเครื่องผมจะมี ภาพพระเครื่องเป็นถ่ายภาพแบบสตูดิโอสวยๆให้เพื่อนๆได้ชมกัน เป็นประจำนะครับ ตรงนี้เป็นหลวงปู่ทวดวัดช้างให้รุ่นชนะคนออกวัดสุทัศน์ครับ เนื้อนวะเป็นแบบรูปหล่อพิมพ์เบ้าทุบครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ